สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้เหรียญทองนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวดูวิธีกันเลยดีกว่า เย้ จะมาเอาเหรียญทองนะแบบนี้นะคะ โดยที่เราต้องตียิมชนะก่อนนะ พอเราขึ้นไปยืนอยู่บนยิมได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมากดรับได้ที่ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตียิมก่อนเลย ดูคู่ต่อสู้ ซึ่งอันนี้มันลุมตีกันได้ แล้วเราก็มีตัวหลายตัว ตอนนี้ยิมเลเวล2แล้วอะ
นี่ตีอยู่ปืนตีอยู่
เราก็เอาตัวไหนก็ได้ตี เอาตัวนี้ไปสู้กันนะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เย้โอ้อย่างนี้ถ้าตีแตกอย่างนี้ก็ขึ้นได้แล้วดีของพีทอะแต่เจ๊ยังอยู่ข้างในอยู่เลย เนี่ยเจ๊กำลังตีอยู่ โอ๊ยมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ เฮ้ย อย่าตายนะ อย่าตายนะ เพราะว่ายาชุบหมด ชนะแล้วแต่จะขึ้นบ้านทันไหมพีทวินยิมกำลังจะว่าง
ได้แล้ว
พีทขึ้นไปยืนแล้วเหรอ โอเค
ใส่มา
เอาตัวไหนก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลย
แล้วก็ไปเก็บ
ไหนเช็คดิว่าเราได้หรือยัง อันนี้ปีเตอร์ซอเพื่อน อันนี้เราเอง เย่ขึ้นไปยืนแล้วบนยิมนะคะ รีบไปเก็บเหรียญก่อนดีกว่า ไม่ต้องสนใจอะไรละ เอาตัวอะไรขึ้นไปยืนก็ได้ นี่ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีขึ้นนะคะว่า collect now ก็คือเราสามารถได้เหรียญทองฟรี 10 เหรียญต่อวันนะภายใน 21 ชั่วโมง
เลขหนึ่งคือมี
คราวนี้เขาบอกว่า Trainer has 1 Pokemon assign 500 Stardust กับ 10 เหรียญทองนะคะ
ถ้ามีหลายยิมมันก็จะคูณไป
ก็กดไป นี่เลยได้มาแล้ว 10 เหรียญง่ายๆแค่นี้เอง